สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเผาแกลบดำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากคราวที่แล้วที่เราเผาแกลบดำไปเป็น ตอนแรกนะครับ ตัวฟืนที่เราใช้มันเป็นฟืนที่ผุมากเลยครับแต่ว่าเราเจตนาเราจะเอาแกลบดำนะครับ แต่เที่ยวนี้พอดีเราได้ไม้ฟืนเป็นไม้สะเดา ซึ่งเราตัดทิ้งไว้ประมาณสองเดือนแล้วครับลอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว แห้งสนิทเลยครับแต่ไม่ถึงกับผุนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ่านที่ได้จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง ใช้ถ่านที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับกับเชื้อไฟนิดนึง จุดไฟตรงนี้นะครับ นี่เราใช้วงซีเมนต์เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแปดสิบเซนนะครับ นี่ครับ ตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้เราจะก่อเตาถ่านเอ่อก่อถ่านนะครับก่อถ่านอยู่ตรงนี้ หลังจากถ่านติดแล้ว นี่เราใส่ฟืนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอถ่านติดดีแล้วเราก็จะเอาแกลบโปะลงไปเลยนะครับ โปะจนเต็มขอบวงซีเมนต์นี่เลยนะครับส่วนที่ว่างตรงนี้เราก็จะใส่ฟืนเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับ ฟืนไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราเจตนาจะเอาแกลบดำ แต่ตัวฟืนนี่เรา หรือใครจะเอาฟืน เอาฟืนเป็นถ่านเยอะก็ใส่ฟืนเยอะได้นะครับแล้วก็ต่อท่อเหล็กขึ้นมา ท่อเหล็กตรงนี้เราจะทำเป็นโพรงอยู่ตรงตรงส่วนที่เราจะเอาถ่านยัดเข้าไปตรงนี้นะครับเป็นโพรงเพื่อให้อากาศเข้าได้นะครับ ต่อท่อเหล็กขึ้นมา ถึงตรงนี้ปุ๊บเราใช้ ไม้ไผ่เจาะรูนะครับยาวไปเลยครับ เพื่อจะปล่อยควันออกด้านโน้นแล้วเราจะเอา น้ำส้มควันไม้ เจาะรูด้านล่างนะครับ เจาะรูที่ไม้ไผ่ด้านล่างแล้วก็ให้หยดลงนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำส้มควันไม้ด้วย นะครับเดี๋ยวเรามาดูกรรมวิธีกันต่อไปเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก่อ ถ่านติดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผม เอายัดไว้ด้านล่างโน้นเลยนะครับอยู่ใต้ ใต้ซุ้มเหล็กที่ผมทำเป็นซุ้มไว้เพื่อให้เป็นโพรงอากาศนะครับเอาถ่านยัดเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาแกลบลงนะครับนี่ไม้ฟืนผมใส่แค่นี้พอนะครับ แต่ไม่ต้องให้เสมอปากวงซีเมนต์นะครับ เพราะเราต้องใช้แกลบ คอยเสริมอยู่เรื่อยนะครับเพราะพอไม้ยุบไปแล้วก็เอาแกลบเสริม พอแกลบไม่ดีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะได้ถ่านดีไหมได้แกลบดีไหมนะครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมเอาแกลบใส่จน จน มูลขอบวงซีเมนต์เลยนะครับ ไฟก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงเที่ยงแน่เต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินเช้าวัน วันมะรืนนี้นะครับหรือไม่ก็ตอนเย็นพรุ่งนี้นะครับก็คงจะ เริ่ม เอาเก็บถ่านหรือเก็บแกลบแกลบดำที่เราเผาได้แล้วนะครับ แกลบก็วงหนึ่งก็ประมาณถังเนี่ยแหละครับ ถังเท่าไหร่เนี่ยครับเกิน หลายหลายหลายลิตรอยู่เหมือนกันนะครับเกินยี่สิบนะครับ แต่ควรจะเตรียมแกลบอีกสักกระสอบสองกระสอบนะครับกระสอบปุ๋ยนะครับ เพราะว่าพอฟืน เขาไหม้เขาก็จะยุบลงแล้วเราก็ต้องคอย เติมแกลบอยู่เรื่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะเป็นโพรงแล้วก็ไม้ฟืนเราก็จะเสียหาย เผาไหม้เป็นขี้เถ้าหมดนะครับต้องคอยดูนิดนึง เดี๋ยวมาดูช่วงที่แกลบเริ่มดำอีกทีแล้วกันนะครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้ ถ่านแกลบที่เราเผาเมื่อวานนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงคิดซะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ เนื่องจากแกลบแห้งดีแล้วก็ไม้ฟืนของเราก็แห้งด้วยนะครับ ก็เลย เผาไหม้ดีเป็นพิเศษ รวดเร็วดีนะครับ เพราะว่าเรา จุดไฟตอนเที่ยงเมื่อวานตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ได้แกลบดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะใช้ น้ำนะครับดับเลยนะครับไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องปิดแบบ ไม่ให้อากาศเข้าอันนี้ใช้น้ำดับเลยนะครับเดี๋ยวจะราดจากตรงกลาง ตรงกลางนี้ไปก่อนนะครับค่อยๆเลาะไปไม่งั้นเดี๋ยววงซีเมนต์อาจจะแตกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยถ่านกันดูนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เรา ทำการ ราดน้ำแล้วก็ เอ่อ คุยถ่านออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวถ่านนี่ยอดเยี่ยมเลยนะครับนี่ครับเป็นตัวเลยนะครับ กิ๊กเลย แล้วก็แกบดำของเราก็ดำสนิทเลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่า ใช้ได้ดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับการเผาแกบดำ แบบ ทู in วัน ครับคือเผาถ่านไปด้วยเลยนะครับได้ถ่านไว้ใช้ด้วย แล้วก็ได้แกลบ เอาไว้ เพาะต้นกล้าด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนน้ำส้มควันไม้นะครับ ได้นิดเดียวนะครับเนื่องจากเมื่อคืนลมแรงนะครับ พัดเอาไม้ไผ่ที่เราพาดไว้หล่นร่วงลงมา เลยได้น้ำส้มควันไม้ อยู่นิดเดียวนะครับไม่เป็นไรครับเที่ยวหน้าเราทำใหม่ได้นะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เราเก็บถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันเลยครับ ได้มากได้น้อยขนาดไหน นี่ครับแกลบดำดำสนิทเลยนะครับ แกลบเป็นธรรมดาครับเวลาเราเอามาเผาเขาก็ยุบอย่างนี้แหละครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับหนึ่งวงซีเมนต์ เดี๋ยวเราตากแห้งเสร็จเราก็จะเก็บ ใส่ภาชนะเอาไปไว้ ทิ้งไว้สักประมาณเดือนครึ่งเดือนนะครับถึงจะเริ่มเอามา เพาะต้นกล้าได้นะครับ ส่วนถ่านครับนี่ครับผลที่ได้นะครับ ถ้าให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณ คิดซะว่าใกล้ๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับถ้าไม่มีความเสียหายเลยนะครับถ่าน ถ้าเราไม่ปล่อยให้ เขาโพรงหมายถึงว่าแกบ ยุบลงเป็นโพรงแล้วก็เกิดการลุกไหม้นะครับ เราต้องคอยเติมแกลบถ้าเป็นกลางคืนก็ต้องเคยคอยเดินมาตรวจดูนะครับถ้าเกิดว่า เป็นโพรงก็ต้องรีบเอาแกลบเข้ามาอุดมาถมนะครับ ก็จะได้ถ่านลักษณะนี้เลยครับ ยอดเยี่ยมเลยครับดีมากเลยนะครับ นี่เลยครับท้ายสวนม่วนเกษตรเรารู้มาบอกหมดนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ